สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งสวีเดนซึ่งตรงกับวันที่ 30 เมษายน 2568 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่ 16 กุสตาฟแห่งสวีเดนกรุงสต็อกโฮล์มในโอกาสอันเป็นมงคลแห่งวันคล้ายวันพระราชสมภพของฝ่าพระบาท หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความสำเร็จและความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสวีเดน ตลอดระยะเวลา 157 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันมิตรไมตรีอันพิเศษที่มีมายาวนานระหว่างราชอาณาจักรของเราทั้งสองได้พัฒนางอกงามมาอย่างต่อเนื่องกอบกับการติดต่อสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดระหว่างประชาชนอีกทั้งสายสัมพันธ์และความใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์ทั้งสอง ความประทับใจที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของเราโดยไม่เสื่อมคลายคือการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของฝ่าพระบาทเมื่อปี 2546 ในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของหม่อมชั้นผู้ซึ่งฝ่าพระบาทได้ร่วมสร้างเสริมมิตรภาพระหว่างกันขึ้นมาอย่างใกล้ชิด และในหลายครั้งที่มีพระราชวงศ์เสด็จพระราชดำเนินเยือนโดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้ว สมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดนและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้มีพระราชกรณียกิจร่วมเป็นองค์ปาฐกในการประชุมสุดยอดว่าด้วยความคุ้มครองเด็กซึ่งจัดขึ้นณกรุงเทพมหานคร หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์อันดีนี้จะนำไปสู่ความร่วมมือเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนนวัตกรรมการพัฒนาที่ยั่งยืนและสิ่งแวดล้อมทั้งในระดับทวิภาคีและกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรปเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการและอนาคตอันรุ่งเรืองของประเทศทั้งสองต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปี 2568 วันนี้เวลา 8:26 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปบริเวณหน้าตึกกองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 รวม 1,364 นาย ในโอกาสเปิดภาคการศึกษาที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2568 ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจก่อนจะเริ่มปีการศึกษาใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นอาจารย์โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่ปี 2523 ถึง 2558 แม้จะทรงเกษียณราชการแล้วยังมีพระมหากรุณาธิคุณเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสอนนักเรียนในร้อยอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษและศาสตราจารย์เกียรติคุณโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า สำหรับภาคการศึกษาที่ 1 นี้ทรงเป็นอาจารย์พิเศษกองวิชาประวัติศาสตร์สอนวิชาประวัติศาสตร์จีนแก่นักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 4 และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยแก่นักเรียนในร้อยชั้นปีที่ 5 เพื่อให้มีพื้นฐานความรู้ทางประวัติศาสตร์เป็นการเรียนรู้จากอดีตให้เข้าใจรากเหง้าเกิดการพัฒนาทักษะความคิดวิเคราะห์แนวโน้มอนาคตเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างกันและเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตรวมทั้งทรงส่งเสริมให้ไปศึกษาดูงานเพื่อเปิดโลกทัศน์เพิ่มความเข้าใจในวิชาที่ศึกษาและเข้าใจในวัฒนธรรมของสังคมอื่น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบาทหลวงและคณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาท
เวลา 15:01 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้อาคิมานไดบาทหลวงโอเล็กเซเรพาทินผู้แทนบาทหลวงแห่งศาสนาจักรรัสเซียออร์โธดอกในประเทศไทยสังฆมณฑลแห่งมอสโกเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 และถวายของขวัญ ในโอกาสนี้นายอเล็กซีทิวทินประธานสภาอาสนวิหารนักบุญนิโคลัสรวมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย หม่อมราชวงศ์เบญจาภาจักรพันธ์ไกรฤกษ์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิเทพรัตน์เวชานุกูลกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมุดข่อยพระราชกรณียกิจของพระราชวงศ์จักรีและสิ่งของต่างๆ นายอัคราพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้นายคุณวุฒิธรรมพรหมกุลประธานกรรมการบริหารบริษัทโฮมโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรม Home Pro Fun Walk 2024 Walk for Give Give for Life เพื่อสมทบทุนศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นายคาซึโนริธานิกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมคูโบต้าแฮปปี้พอยต์และคะแนนสร้างบุญปี 2566 เพื่อสนับสนุนโครงการศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมคูโบต้าแฮปปี้พอยต์และคะแนนสร้างบุญปี 2567 เพื่อสนับสนุนโครงการเฉลิมพระเกียรติเพื่อสำรวจประชาชนที่มีความเสี่ยงเป็นโรคพาร์กินสัน นายสมพงษ์นครศรีประธานกรรมการมูลนิธิคุณากรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถนายกสมาคมราชกรีฑาสโมสรนำคณะกรรมการอำนวยการทั่วไปและเจ้าหน้าที่สมาคมราชกรีฑาสโมสรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายกฤษสัจพันโรจน์นายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์นำคณะกรรมการสมาคมและคณะทำงานจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการแข่งขันดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางพรทิพย์ตั้งกีรติ นายกสมาคมกองทุนสวัสดิการเพื่อสตรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายอาจเตาลานนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์และนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะกรรมการตัดสินการประกวดภาพถ่ายสัตว์มีค่าป่ามีคุณประจำปี 2567 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดการประกวดและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางภากมลรัตเสรีรองเหรัญญิกและกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางคำทองเรืองและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3เลขที่117ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่างทองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวุฒิกรสติถิตประธานกรรมการบริษัท PTT LNG จำกัดและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล PTT LNG 20 Anniversary Charity Tulip Run เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวคมขำหานพาณิชย์และคณะซึ่งเป็นผู้แทนของนางสาวศินีนาถคุ้มลำไพทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินของนางสาวศินีนาถคุ้มลำไพเลขที่ 19142 19143 และ 19144 ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีสำหรับใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายยอดชายนามวงและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 16205 16206 16207 16208 และ 33753 ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแซงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทสำหรับใช้ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนาและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางจันฉายศรีวัฒนสิริกุลและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและสมทบกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัย รองศาสตราจารย์วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ นำคณะผู้บริหารคณาจารย์และนักวิจัย ปรับปรุงพันธุ์ข้าวมหาวิทยาลัยแม่โจ้ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวหอมกขแม่โจ้2เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวหอมหอมแม่โจ้90 ปี และข้าวสารข้าวเหนียวหอมหอมแม่โจ้90 ปี เพื่อพระราชทานไว้ใช้ในกิจกรรมโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประธานกรรมการครุสภานำคณะครูผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา ศึกษานิเทศกระทรวงศึกษาธิการ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พร้อมกับนำบุคคลที่มีผลงานดีเด่นระดับชาติ ประกอบด้วย รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น รางวัลครูภาษาฝรั่งเศสดีเด่น และรางวัลครุสภาประจำปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติและโล่พระราชทาน นายฟยาต มูรชิตกาซี เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนบังคลาเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นเนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพ วันนี้เวลา 11:03 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลแด่คุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสเนื่องในวันคล้ายวันพระราชทานเพลิงศพวันที่ 30 เมษายน 2568 ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 มีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานสงฆ์ คุณพุ่มเจนเซ่นมีความสนใจในด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำเจ็ตสกีและขี่ม้าเข้าศึกษาโปรแกรมวิทยาศาสตร์การกีฬาเอกพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในปี 2547 ได้ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตำรวจม้าในพระราชพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ตลอดเวลาที่อยู่เมืองไทยคุณพุ่มมีความรักชาติและภาคภูมิใจในความเป็นไทยอย่างยิ่งโดยจะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่เป็นสาธารณประโยชน์ ทั้งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มเจนเซ่นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเล็งเห็นว่าบุคคลที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ยังไม่ได้รับโอกาสในด้านต่างๆอย่างทั่วถึงอีกทั้งยังทรงห่วงใยเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสจึงทรงก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนผู้ด้อยโอกาสสงเคราะห์ผู้ที่มีความบกพร่องและมีความต้องการจำเป็นพิเศษ องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดยโสธร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบวาตภัยโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค 605 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยต่อไปที่หอประชุมโรงเรียนเลิงนกทาจังหวัดยโสธรเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของทั้งสองพระองค์ไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบและลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานมอบแก่ผู้สูงอายุ3ครอบครัวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้ให้กำลังใจทุกฝ่ายที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วรวมทั้งร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดยโสธรกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องถึงการเกิดวาตภัยการให้ความช่วยเหลือโดยองคมนตรีกล่าวให้ทุกส่วนราชการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรไปเป็นแผนแม่บท องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวาทีที่จังหวัดสระบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระวชิรธรรมวาทีที่สถานปฏิบัติธรรมต้นบุญธรรมสถานอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระมหาธัญพิสิทธิ์โชติโกวัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระวชิรธรรมวาที พระวชิรธรรมวาทีเป็นประธานสงฆ์ของสถานปฏิบัติธรรมต้นบุญธรรมสถานสังกัดวัดพระพุทธแสงธรรมจังหวัดสระบุรีมีวิธีการสอนพุทธศาสนิกชนด้วยการพาไปปฏิบัติธรรมและธุดงค์สมทานศีลในอิริยาบถนั่งยืนเดินทั้งยังจัดอบรมธรรมสำหรับวัยรุ่นทุกเดือนเพื่อให้เกิดความใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดในพื้นที่จังหวัดยะลา วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมชายลีลาน้อยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของ10ตำรวจโทมนพิทักษ์เพชรนุ้ยที่บ้านเลขที่ 102/1 หมู่ที่ 11 ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเหตุเกิดบริเวณถนนในหมู่บ้านศรีท่าน้ำ ตำบลทานโต อำเภอทานโต จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2568 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของ10ตำรวจโทมนพิทักษ์อย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจำปี 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ฟังการบรรยายสรุปแผนการยกระดับคุณภาพการศึกษาจากผู้บริหารและคณบดีคณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์คณะเทคโนโลยีสารสนเทศคณะนิติรัฐศาสตร์คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์ซึ่ง2ใน6คณะเป็นโครงสร้างใหม่ที่ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเมื่อปี 2566 นับเป็นความท้าทายในการบริหารจัดการหลักสูตรการจัดการศึกษาแบบบูรณาการและเปิดโอกาสให้ผู้นำนักศึกษาทั้ง 6 คณะเข้าพบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในด้านต่างๆ ช่วงบ่ายองคมนตรีลงพื้นที่บ้านหัวโนนตำบลทวัดบุรีอำเภอทวัดบุรีเยี่ยมโครงการพัฒนาท้องถิ่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏอาทิ การยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่นการยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากจากสมุนไพรท้องถิ่น การยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนขนาดเล็กในพื้นที่และศูนย์การเรียนรู้การบริหารจัดการทรัพยากรชุมชนทำให้ผลการเรียนของนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กสูงขึ้นประชาชนในพื้นที่เป้าหมายกว่า 100 ครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้น30%ต่อเดือนต่อครัวเรือน เลขาธิการกปร.เปิดโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริสร้างเครือข่ายขยายผลการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และสถาบันอนุชิตพิพัฒน์จัดอบรมโครงการนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริหรือพพร.รุ่นที่ 12 ขึ้นระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 30 มิถุนายน 2568 เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจทัศนคติในการบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์เพื่อประโยชน์ในการขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีนางสุพรตรีนรินทร์เลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานเปิดที่สำนักงานกปร.
ผู้เข้ารับการอบรมมาจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งจะเป็นพลังขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนต่อไป สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 29 เมษายน 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 เมษายน 2568 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารระหว่างวันที่ 28 ถึง 30 เมษายน 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ